หลวงปู่ทอง อายนะ แห่งวัดราชโยธา หรือวัดลาดบัวขาว กรุงเทพมหานคร วัดราชโยธาสร้างโดย พระยาราชโยธาหรือพระยาสุรินทร์ราชเสนา คือท่านเนียมสิงหเสนี เมื่อพศสองพันสี่ร้อยสิบห้า คำว่าวัดลาดบัวขาว เป็นนามที่พระราชทานที่ได้รับพระราชทาน เพราะเป็นวัดที่ตั้งอยู่ใกล้บึงน้ำที่มีบัวขาวขึ้นมากมาย สมัยเมื่อยังเป็นทารก ท่านก็มีแววแห่งผู้มีบุญญาภินิหาร ปรากฏขึ้น ขนาดมารดาของท่าน ซึ่งเป็นชาวมอญที่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพราะต้องสูญเสียสามีผู้เป็นที่รักไปอย่างกระทันหัน จากอุบัติเหตุเรือร่มเมื่อครั้งที่พ่อหวด ผู้เป็นบิดาของท่านเชื้อสายจีน ไปร่วมงานศพกงของท่าน ตามประเพณีชาวจีน ช่วงขากลับเรือเจอมรสุมล่ม มารดาของท่านจึงวางท่านไว้ที่กลุ่มผักตบชวา แต่ท่านก็สามารถรอดมาได้ แถมได้รับการเลี้ยงดูชูชุบอุปถัมภ์โดยผู้มีฐานันดรศักดิ์ระดับพญา ต่อมาอาศัยบารมีพ่อเลี้ยงของท่าน ท่านก็ได้เป็นทหารเรือ ต่อมามีเหตุให้ท่านเข้าใจผิดคิดว่าฆ่าคนตาย ทั้งที่แค่เขาสลบไป ด้วยความตกใจกลัวท่านจึงหนีไปบวช ตอนนั้นท่านอายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปี ท่านได้ไปบวชกับท่านหลวงปู่ผู้ หรือเจ้าคุณวินัยกิจจารีเถระ ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของท่าน ณ วัดบางเงินพรหมตลิ่งชัน ซึ่งบวชให้หลวงปู่ทองเมื่อปีพศสองพันสามร้อยแปดสิบสี่ ท่านหลวงปู่ทองท่านจำพรรษาอยู่วัดนี้เพื่อศึกษาพระธรรมวินัย และอุปถากพระอุปัชฌาย์ตามธรรมเนียมปฏิบัติอันดีงาม ท่านมีความ เกี่ยวข้อง กับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโต ในฐานะเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์เดียวกันคือ หลวงปู่แสง แห่งวัดมณีชลขันธ์ลพบุรี ท่านจึง นับเป็นศิษย์น้องของ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสี นอกจากนั้นยังได้ศึกษาวิชาหลายอย่างจาก ท่านสมเด็จโตด้วย ท่านได้รับยกย่องจากทุกวงการว่าเป็นปรมาจารย์ หรือเป็นอาจารย์ของอาจารย์ หมายถึงท่าน เป็นพระที่มีฌานอภิญญา มีความฉลาดรอบรู้ ครบจบรอบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็น มหาอุดคงกระพันแคล้วคลาด การป้องกันอาถรรพ์คุณไสยมนต์ดำ ปราบพูดผีปีศาจ ส่งเสริมโชคลาภ ซึ่งเวทวิทยาคมที่ท่านมีแทบไม่แตกต่างจากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมรังสี แต่เนื่องจาก ยุคของท่าน คือคนใช้วัตถุมงคลของท่าน เป็นช่วง สงคราม สมัยนั้นคือสงครามอินโดจีน สงครามอินโดจีนเป็นความขัดแย้งทางทหารที่เกิดขึ้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เกิดขบวนการชาตินิยมเวียดนาม ที่ต่อสู้เพื่อปลดปล่อย ตนเองจากการ ปกครองของฝรั่งเศส เลยมีคนใช้วัตถุมงคลของท่าน จึงก่อให้เกิดประสบการณ์ด้านคงกระพัน ชาตรี เป็นอันมาก <coughs> ท่านเกิดพศสองพันสามร้อยหกสิบสาม ในรัชสมัยของพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ท่านอายุยืนถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี มรณภาพเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ อันเป็นช่วง อันเป็นรัชสมัยของ ราชการ รัชกาลที่แปด ด้วยเหตุที่ยุคของท่านเป็น ช่วงสงคราม ท่านก็ได้สร้างพระเครื่อง วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังไว้มากมายหลายรุ่นหลายอย่าง หลายพิมพ์ มีทั้ง เนื้อดิน เนื้อดินผสมว่าน เนื้อโลหะ เนื้อเมฆพัด พระที่ท่านสร้าง หายากเพราะคนรุ่นนั้นต่างเก็บไว้ใช้กันหมด นอกจากตัวเองใช้แล้วก็เก็บไว้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลาน ขนาดเสื้อยันที่ท่านสร้างแจกทหาร ท่านก็เขียนให้ไม่ทัน จึงต้องอาศัยพระอาจารย์ห้าท่าน ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านมาช่วยคือท่านหลวงพ่อแช่มวัดตะก้องนครปฐม ท่านหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ท่านหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกอยุธยา ท่านหลวงพ่อจาดวัดบาง กระเบาปราจีนบุรี แล้วก็ท่านหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วสมุทรปราการ ด้วยท่านทรงวิทยาคุณ เข้มขลังมีอภิญญา ปาฏิหาริย์มากมาย ขนาดถ่ายรูปก็ถ่ายไม่ติดจน ศิษย์ ทั้งพระทั้งฆราวาสอ้อนวอนขอให้ อยากถ่ายรูปท่านไว้ จึงสามารถถ่ายไว้ได้แค่ รูปเดียวตอนที่ท่าน กำลังจะลงไปฉันเพล รูปนั้นจึง ติดแล้วก็จึงได้มา ในช่วง สมัยสงคราม ผู้มี อำนาจสูงสุดในสมัยนั้นคือท่านพระยาพหลพลพยุหเสนา ในฐานะนายกรัฐมนตรีสมัยนั้น ได้กราบอาราธนานิมนต์ท่านขึ้นเครื่องบิน ไปโปรยทรายเสกโดยเฉพาะรอบบริเวณวัดพระแก้ว และบริเวณใกล้เคียงเพื่อป้องกัน ระเบิดป้องกันเพศภัย สมัยก่อนงานวัดชอบตีกัน เขาก็จะมาขอทรายเสกท่าน ไปโปรยไว้รอบวัด บางคนเดินมาสัมผัสทรายเสกของท่าน ถ้าคนนั้นมีเจตนาไม่ดีหรือมีอาวุธที่จะเอามาก่อเหตุ ก็จะทำให้ คนทั่วไปทราบได้เมื่อเกิดอาการเช่นนั้น ท่านได้ใช้ เวทวิทยาอาคม ใช้กะลาครอบ กำลาบคนที่ นำวัวมาเลี้ยงในบริเวณวัดให้หาวัวไม่เจอ จนเจ้าของวัวยอมแต่โดยดี คนยิงนกภายในวัด ก็ยังไม่กล้ากลับมายิงอีก คนที่ตกปลา ภายในวัดก็ไม่กล้าตกอีกต่อไป ด้วยเจอเวทวิทยาคมของท่าน จนต้องยอมศิโรราบ วิชาสักยันต์ของท่านจะไปตกอยู่กับศิษย์ฝ่ายฆราวาสเช่นอาจารย์แก้วคำวิบูลย์อาจารย์ แถวอาจารย์เก๊ก เกกิ เรื่องชื่อที่เป็น ศิษย์ของท่านก็เช่นท่านหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ เป็นต้น พระปิตาเนื้อโลหะผสมหลวงปู่ทองอายนะ มีบันทึก สองสี่เจ็ดหก สมเด็จปกโพหลวงปู่ทองอายนะ มีบันทึกหลังยันมีบันทึกสองสี่เจ็ดหก พระสมเด็จเนื้อดินมะอาอุหลังจานหลวงปู่ทองอายนะ พระปิตาหลังยันหลวงปู่ทองอายนะ มีบันทึกหลวงปู่ทอง สมเด็จฐานแซมหลังยันจารึกพศสองสี่เจ็ดหกหลวงปู่ทองอายนะ สมเด็จข้างอุหลังยันหลวงปู่ทองอายนะมีบันทึกสองสี่เจ็ดหกอยู่ด้านหลังและเป็นหลังยัน